พี่น้องก็สวยๆเลยพี่น้องเนี่ยเหมือนี่แม่นางไงมาถึงบ้านที่โรงงานของเราเด้อคนโตเนาะยังไงสิมาสรุปเนี่ยเพราะว่าสิเบวันเตือนเนาะมาจ่ายเงินให้คนงานเพาะรุ่ยรุ่ยรุ่ยรุยรุ่ยเป็นงานของเราลุยรุ่ยคนโตก็จะยุติเรื่องเศร้าอย่างนี้เลยเพราะว่า หาอาัดาอัดได้เลยนะมีฝนออกไปไเลยสาธุฝนในฝนดีฝนนีนี้ฝนนี่รอฝนจนโมยุดจนจนโมเศร้า ดินเบิ้มือเบิ้นขื่นพี่น้องเลยมีตโกนใหม่ได้น้อง,องหมกวดได้มากน้ามงมวหนี่ ตกใส่ได้แต่ว่าเป็นหนามง่าไม,ม่นางฉันแต่สางบางบอลน,นี่ขั้นพ้นตกเนี่ยนี่ไม่ใช่เป็นหนามสีแดง ฝนเฮ็ดย่างกตงย่าพี่น้องเอ้ยฝละฝนนี่ก็จะว่าฝนฝนใดฝนดีฝนนี้ดีฝนนี้โล่เจ้ารถขั้นสีพไฟเมื่อเซโนก่อนเพราะว่าเส้นทางเขาเพื่อนเฮาห่ะมันแตกเว้ยเลยพี่น้องเอ้ยเสียวโม่คนดินสมทางก่อน ไอ้พ่อรัตน้าเอาเงิน <c oughs> สุดแล้วรถขั้นดำเลย อันนี้แล้วบาดนี้ค่ะโอ้ยเนาะรถจกก็มีสิให้รถจกดึงก็บ่พอปันกะ กองหน้าเหมือนต้นนี้ tôi không lâu thì nó ngon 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 Thêm bạch kỳ đinh nào không may nè đây chưa Ở cái gì bóng có tiền lương à. có tiền lương không có cái gì bóng có lẽ là lúc nè lúc nè áo Ba. Ba, ba, đám đưa, đưa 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 <laughs> em ơn nè bò Phấn Ôi Phấn ơi Phấn ไปซ่าหัวมาพี่น้อ,รองรเวตลาดช่วงเวตลาดโน้ตตลาดเปื่อนเอาโบจกักถือกล่องโบจักกันแน่ก็เลยไปถ่ายพี่น้องเมืองตลาดจุดสุมเมืองวังตลาดบอนเทียโรงงานเราอยู่เนาะไก่จากโรงงานเท่านี่ประมาณจากักประมาณสามสิบลักนี่แหละลพี่น้อง ชิบกว่ากิโลมาซื้อของกินเนาะซื้อชิ้นๆนั้นเมื่อให้คนงานกินเนาหน่อยหนึ่งส่วนร้ายแหลคะค่ะข้าเจาะไปหาซัดปลาไปหากรหายังกบได้เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามันเป็นเขตแถวชน,นบทเานอะ อ,อีกอย่างส่วนนี้มันก็มีอาหารปลาลักๆอีกนอกจาคือหน่อไม้พิเศษเด้อเขตนี่เขตวิลาเฮานี่ซิมีหน่อไม้หยอดยน้อยๆแต่ว่าเป็นหน่อไม้ที่แซ่บเด้อพี่น้องเดอ้อก็เอิ้นนอก,กระแสนเด้บ่แม่นนอไลบ่แม่นนอขมบม่แม่นอ่าหน่อเลียงน้องมันเป็นซัมมิวก,ก็ซัมมิวซี่เป็นอย่างนี้ละหน่อไมนน้นะคะ เป็นน้องไม้ที่อันที่แซบในในฤดูกาลนี้แล้วก็อยู่ในเขตนี้ได้อ่านอกเนื้อจากเขตนี้ก็บค่ค่อยมีเด้อพี่น้องเด้อน,นอกเนื้อจากเขตนี้บค่ค่อยมีเนาะ ใจไม่จับเอาเนาะขอมุกขอบใจถูกกำลังใจถูกคำแนะนำถุกคำเป็นห่วงเป็นใยจากเอฟซีเนาะส่วนนี้คือคือคือว่าเนาะแม่นางไในใก็อ่าได้ไปกวดไปกวดอยู่อยู่ประเทศเพื่อนบ้านเฮาน้อบอกว่ากินยาอย,าอยู่อยู่ลาวเขาเลยถามว่า ถามวายูเล่ามันเป็นจังไรจังว่าบกินต่อเนาะแต่กะสักยาอยู่ในเล่านี่ก็สักอยู่กินอยู่เนะเาะแต่ว่ามือสวงวงังสามซีบ้นนี่แหละทางบานบอสบายแนย่ก็เลยว่าพากันไปกวดอยู่ประเทศเพื่อนบ้านอยู่เวียดนามเนาะมันก็ให้ติดตามไปบึ่งว่าเขากินยา การดีขึ้นบอรหรือว่ามันยังบอเนอะอาะถ้าไปกินดูร้าวแน่กินดูเวียดแน่มันยังบอดีขึ้นกะคือสีตัวเลือกสุดท้ายกะคือสีโบวิดอ่าอะเป็นน้องเพื่อนบ้านฟังไทยเฮาคือเกา่าเนาะเีนนนนนน็น้องเนาะติดตามไปในะนี่แหละว่าจะกระมันออก เศราวันที่เศ้าเท่าไรเนาะวันทีเศร้าโวเศร้าโเศร้าเจ็ดแปดก็ไปไนสามเมื e ่อน <tr> ี้เป็นว่าว่าให้มากินอีกสิบวันเพื่นให้สั่งยาให้ให้ฮะสิบวันนสิบวันหลังจาสิบวันแล้วเพื่นให้ไปกวดตืมนะวาซิกาบเซโนรพี่น้องวาซิกาบเซโนะนมันกัเป็นการ กันประหยัดน้ำมันไปอีกเนาะก็เลยว่าเอออยู่ในนีถาถาหอดชิปวันจังสีจังสีอันกับเซโนเฮาเนาะไปกวดแล้วกับมาจังสีคอยกับเซโนเนาะเพราะทางทางเซโนโกับบอบอมียังเป็นห่วงเนาะเพราะว่าเขาที่เขาทางเรียบร้อยแล้วทางหาดอยู่หน้าไส้กับนางไงเป็นคนดูแลเนาะกับคนงานอยู่ในาหาดกับสองสามคน ในเซโนนี่ก็มีอะเมรตนาอยู่รล้่เนาะเพราะว่ามันก็บดเบียงก็บด้อไายอยู่ในหันนอกเพราะว่าเนสห้องเซานี่ก็มันเข้าเจเ้าเป็นหลบเดือนหอดเดือนหอนยัง้งเอาจังได้คอยเก็บคาเซาเขาเด้เขาจให้แต่ละเดือนแต่ว่าบางผากส่วนเขาจะกระจายดวงหนากรฮูกเจ็ดเดือนก็มีเนาะ ถ้ามูลชัเก็จะชี้ใจลงนาให้ก่อนอย่างนี้ก็เลยาโหน,นาเป็นห่วง บานแล้วถึงบานแล้วต้องหาเห็ดกินเห็ดอยากก่อนพี่น้อง12โมงเที่ยงแล้วพี่น้องไปต้องหาเหิดกินกันเลย